เป็นหลักฐาน เป็นรางวัลจากเบื้องบนพระราชทาน แด่พระครูโพธิจันทคุณ ท่านสร้างสมบารมีอันยิ่งใหญ่ ท่านเกิดมาเป็นผู้ให้มหาศาล พรใดเลิศประเสริฐยิ่งในจักรวาล จงบันดาลให้ท่านสุขทุกทิวา ในวันที่สิบหกกันยา ในวันที่สิบหกกันยาอันล้ำเลิศ คล้ายวันเกิดผู้มีบุญอุ่นหนักหนา ทั่วทุกทิศมาร่วมกันด้วยศรัทธา ขอน้อมจิต มุทิตา ด้วยยินดีสาธุ ผู้ขาหมอลำสังเวียนหน่อยระฆังทองขอน้อมมุทิตาจิตแด่ท่านพระครูโพธิจันทคุณเจ้าคณะตำบลม่วงนาเด้อด้วยความเคารพสาธุ อามือนี้เพิ่นว่ากัด มีการประกวดหมอลำเป็นก่อนวัดว่างตะล่างแนน เป็นก่อนที่บังคับเนาะผู้ขากะสิล่ำก่อนวัดว่างตะล่างแนนให้พี่น้องเฮาฟังว่าก่อนบังคับมื้อนี้เป็นไปในลักษณะใด เนาะ โอ้ โอ้ยละนอ แล้ววัดเอ๋ยวัดศาลาวันนี้ความขั้นสุขล้นเป็นอย่างคนบ่อยากอยู่ บาดว่าคุกตะลาง แน่นพ่อปานข้างหมู ปล่อยศาลาคันวัดบางเอ้ย ตะลางแน่น แม่นอังอ ตะลางแน่นแม่นอังอ หนอ คนเฮาเอ้ย โอ้ยนา โอ้ยนา เอ้ย ละนาง แล้วมาว่านี่คุณแม่เอ๋ยคนว่าคนเอ๋ยคน เพราะว่าคนเอ๋ยคนหัวมนมนนอกินเขาปัญญาไว้ปั่นไฟทานดีกว่าสัตว์เดรัจฉานมันสมองตลอบลัวมีความหูกะแม่นคน เกิดมาเป็นมนุษย์จังแม่นดีน้อล้นกระสุนตรงแต่ภายบนละจังได้มาเป็นคนจังแม่นดี น้อเอา แล้วคุณแม่เอ๋ยรู้จักเก็บรู้จักไข่รู้จักตายรู้จักเกิดแสงประเสริฐลื่นล้นอยู่ในลากะว่าคน แต่มนุษย์ ก็ยังมีบ่คนกรรมกิเลสตัณหา หูภาษา หูศีลธรรมแต่บาปกรรมยังทำ ได้ แล้วความรู้หลายความหมายหน่อยก็คือคนนี้ละทานย้อนความโลภโกรธหลง บาปหรือบุญเลยบ่ย่านศรัทธาการให้อ่านเอาแน่เด้อ แล้ววัดศาลา บ่มีผู้อยากเข้าเลยว่างเปล่าบ่แออัด บ่อนที่มีความสุขกะบ่เกินในวัดพันปล่อยไหล คันลา ลาง บัดว่าคุกตะนาง สั่งมาพากันไหลเข้าไปโฮมกันจนแน่นอ่างคนเฮามีปัญญา สั่งมาปล่อยให้วัดวางตะลางแน่นจนอังออง วัดศาลาง มีความสุขกระดอเป็นหยังบ่เข้าไปวัดไปอาจอยู่ในคุกหักทุกทรมานล้น แล้วจึงมันผิดกฎหมายผิดประเพณีบ้านผิดศีลธรรมยังลำลวงความรู้หลายก็เลยปวงวัดก็เลยเกิดต่างตะลางแน่นอยู่บ่เศร้า แล้วคุณแม่เอ๋ยเป็นสาวพุทธเจ้าเป็นห้องเฮาละหันละหุ่งจากกันห่อแห้งยังแข่งกันโอ้ยทำเอ้ย ชั่ว แต่ควายหัวสัตว์เลี้ยงยังกลัวตายให้แล้วแลนบัดคนหัวแก่นแก่น บาดคนหัวแก่นแก่นสอนเจ้าของบ่ได้เลยทำให้ดอกอุ่นไว้ จำได้แน่เด้อความห้องน้องอายสิได้อยู่มีความสุขติดตารางเด้อน้องกูกะซ้ำตายดอกพังลา วัดศาลายังว่างคุกตารางมันแน่นอ่างเข้าไปวัดฟังธรรม บ่ได้เสียดอกค่าจ้างวัดยังว่าง อยู่สุยาม จำไว้แน่เด้อพี่น้องผู้กำทำเป็นเครื่องเตือนสติทำความดีนอนี้กูบ่ก่อกรรมดอกทำชั่ว แล้วคนมีหัวก็ตัดเลี้ยงเดียราชานด้านต่างๆหากทำดีเสมอตัว ขันทำสัววัดสิบาง ตารางแน่นเอ้ย แต่หมู่คน เอ้ยตารางแน่น แต่หมู่คน หัวมนมนเอ้ย โอ้ยนาโอ้ยนา โอ้ ย ลันนา ขอบคุณค่ะสำหรับเสียงปรบมือ
เสียงตบมือสวดสวดให้หมอลำคุณแม่สังเวียนหน่อยแสงระฆังทอง
สาธุ
อาบัดนี้